สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและก็กายของเราจงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สักแต่ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราคือจิต ที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไป ไปแล้วถ้าหากว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอีกเราก็มีความทุกข์อย่างนี้ องค์สมเด็จพระจินสีรวบรัดตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้านุ่งผ้าห่มให้กับมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อน และการหิวกระหายในอาหาร แต่ได้ว่าจงอย่าคิดว่าเรากับร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันไปตลอดกาลตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราคือจิตที่เข้ามาอาศัยร่างกายชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมันสลายตัวเมื่อไรเราก็ต้องไป องค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำว่าจงอย่าผูกพันร่างกายต่อไป